วันนี้ฉันจะพาพวกแกไปกินร้าน Papper Inter Buffet korat เป็นอาหารบุฟเฟ่ต่างชาติรวมกันมาอย่างหลายสัญชาติ มีอย่างหลายมีมากกว่า 200 เมนูร้านเขาอยู่ในโครงการซิตี้ลิงก์ต้นหัวละ 799 บาท แม่นายฉันก็เลือกเป็น 1,888 บาท สั่งอาหารก็อย่างไฮโซสแกน QR code แล้วกดเอาเลยแหละเต็มโต๊ะแอดแตดนะพวกแกเอ้ยมีแต่อาหารที่ฉันเคยเห็นในโทรทัศน์สมราคาเขาอยู่ดอกแกก็ดูทุกอย่างเวอร์วังอลังการแท้ๆพวกฉันมาก็ไม่รู้แหงทำอะไรดอกเพราะว่าฉันน่ะเพิ่งมากินครั้งแรกอันไหนก็ไม่เป็นก็ถามน้องพนักงานนั่นดิแน่พวกฉันคนบ้านนอกเนาะอันนี้เนื้อวากิวย่างในใบโฮบะจักอ่านถูกไหมเด้อแต่ย่างมาแล้วไอ้ยังหอมอร่อยดาแม่นายฉันชอบใจใหญ่นะพวกแกเอ้ยอร่อยแท้ๆเสียงว่ะเมนูแต่ละเมนูที่พวกฉันสั่งมาเนี่ยยังไม่หมดดอกหนามีอีกไอ้ยังหลาย สั่งมาเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งดอกกุ้งก็ตัวอย่างใหญ่หัวมันหย่องของทุกอย่างมีแต่คุณภาพทั้งนั้นเลยแหล้วเป็นร้านที่หรูที่สุดที่พวกฉันเข้าเลยนะนี่กุ้งที่พวกแกเห็นนี่แม่นายฉันกินคนเดียวหมดเลยแหล้วไม่จงไว้เลยนะขนาดวาซาบิยังเป็นรูปใบไม้เขาใส่ใจขนาดไหนพวกแกวะดูเนื้อแซลมอนเถอะไอ้ยังใหญ่ไอ้ยังสดจิ้มกับวาซาบิราดซอสไอ้ยังอร่อยเข้ากันดีแท้เมนูเมื่อกี้เขาเรียกว่าปลาดิบรวมจักกระผัดนี่เป็นเป็ดปักกิ่งซอสก็เป็นของร้านเปเปอร์เขาเลยนะนี่เขาทำเองไอ้ยังอร่อยแม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อรองของแท้แน่นอนร้าน